22 สิงหาคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ 15:30 นาทีของบ่ายๆของวันนี้ครับ ก็ที่บึงกาฬนั้นมีแสงแดดมาบ้างแล้วนะครับ จากการที่ฝนตกมานานมากครับ จาก การที่เราศึกษาสังเกตดูนะครับ สภาพที่ฝนตกชุกต่อเนื่องนั้นไม่ได้มีผลดีต่อระบบรากของทุเรียนนะครับ แต่ว่าจากการที่เราได้ดำเนินการตัดหญ้าบ่อยๆนะครับ แล้วก็ยกโคกไว้นั้น น่าจะพอที่จะได้คำตอบในห่วงที่จะผ่านฤดูฝนไปบ้างแล้ว เนี่ยอย่างต้นนี้นะครับ ใบเก่าใบแก่ของเขาใบรุ่นพี่นั้นร่วงออกไปเยอะมากในช่วง เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เหลือเพียงใบรุ่นน้องนะครับ ที่กำลังฟื้นฟูนะครับ เราก็ดำเนินการหว่านจุลินทรีย์ผง แล้วก็ใส่พวกน้ำหมักพ่นไปเพื่อประคองไว้นะครับ ขณะนี้นะครับใบเก่าก็ น่าจะหมดร่วงไปหมดแล้ว เหลือเพียงใบใหม่ที่เราจะต้องทำการฟื้นฟูต่อไป เนี่ยต่อไปนี้ถ้าหากว่าแดดดีๆนะครับ ระบบรากเขาฟื้นขึ้นมาได้ใบพวกนี้ก็จะฟื้นเช่นกันนะครับ ส่วนที่แห้งที่เหี่ยวนี้ไม่สามารถแก้ไขได้อีกแล้วนะครับรอเพียงแต่ว่าเขาจะแตกแขนงมาใหม่เท่านั้นเอง คือระบบรากข้างล่างนั้นชำรุดแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังดีโชคดีอยู่ตรงที่ว่าใกล้จะหมดฤดูฝนนั่นเอง เดี๋ยวเราจะทำการฟื้นฟูต่อไปนะครับ ถ้าฟื้นได้ก็โอเคนะครับ พวกนี้เขาก็จะพัฒนากันต่อไป แต่ว่าเป็นที่น่าสังเกตนะครับ นี่คือต้นทุเรียนบ้านที่เราปลูกไว้เพื่อที่จะเอาทำการ เสริมขา ต้นทุเรียนบ้านนั้นเขามีความทนทานมากกว่า คือระบบรากของเขายังดี รู้ได้โดยการที่ใบเขาไม่ได้เสียหายรุนแรงเท่ากับต้นพันหมอนทองนะครับ นี่ครับต้นทุเรียนบ้านที่เราปลูกสำรองไว้ ก็ยังคงเป็นปกตินะครับ นี่ครับยอดเขาก็กำลังเดินไป ได้ปกติ นี่แหละครับคือความต่างของต้นทุเรียนบ้านกับต้นทุเรียนพันธุ์ หากว่าเราสามารถที่จะ ปลูกทุเรียนบ้านไว้แล้ว แล้วเราก็มาเสียบยอดเอาภายหลังนี่เอาพันหมอนทองเอาอะไรมาเสียบยอดใส่ตรงนี้ เขาก็จะโตไปได้เช่นกัน ดังนั้นการปลูกแบบนี้จึงเป็นทางเลือกให้กับเราเพื่อที่จะทำการทดลองนะครับ ต้นทุเรียนบ้านเหล่านี้ บางทีผมจะเอาพันหมอนทองมาเสียบแทนนะครับ เพราะว่าดูหน่วยก้านของเขาแล้วรากของเขารากแก้วรากอะไรก็น่าจะ ลงลึกไปแล้วอย่างลึกไปแล้วนะครับ แข็งแรงไปแล้ว นี่จึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่เราทำไว้โดยที่ไม่เป็นการเสียเวลา คือถ้าต้นนี้ไปไม่รอด เราก็เอาพันหมอนทองมาเสียบต้นทุเรียนบ้านนี้ได้เลย พอเสียบติดเขาก็จะไปต่อ ส่วนต้นนั้นก็เอาเก็บไว้เป็นครูเราในการที่จะศึกษาในการที่จะ ฟื้นฟูเขาถ้าฟื้นฟูได้ก็แล้วไปนะครับ ถ้าหากว่าฟื้นฟูไม่ได้ เราก็มีตัวสำรองในการที่จะเป็นการสร้างทางเลือก ถามว่าถ้าหากว่าเอาหมอนทองมาเสียบติดแล้วนี่จะโตเร็วไหม จากประสบการณ์ต้นอื่น ๆ ที่เราเคยเสียบไว้นะครับพอเสียบติดแล้วมันก็โตเร็วเหมือนกันนะครับ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ เดี๋ยวจะรายงานให้เพื่อนทราบเป็นระยะระยะต่อไปนะครับ สวัสดีครับ